สวัสดีค่ะ ช่องคุณกอเพชรไม้เท้าช่วยเดินนะคะ วันนี้เราออกมาซื้อ อุปกรณ์หลาย ๆ อย่างนะคะ ที่จะไปทำไม้เท้าของคุณกอเพชรนี่แหละค่ะ ก็เลยจะได้คุณกอเพชรเลยได้ออกมาส่งไม้เท้าให้กับสะพานบุญ เดี๋ยวเราไปถามดูกันนะคะ ว่าไปส่งให้ใครที่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ไปส่งไม้เท้าให้กับสะพานบุญที่ไหนคะ
สำหรับวันนี้ เป็นยอดที่ได้รับการติดต่อมาจากFC ช่องช้างด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ช่องน้องบัวบานแล้วก็ช่องเจ๊รถถัง
ค่ะ
เห็นผมแจกไม้เท้า
ค่ะ
ก็เลยอยากจะขอรับให้ส่งไปให้คุณยายที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ก็5 ชิ้นครับ
นี่นะคะ นี่
แต่ก็ดีใจมากๆนะครับที่ท่านได้ติดต่อมาครับ
ค่ะ
เป็นกลุ่มช่อนช้างด้วยกันครับผม
ค่ะ อันนี้เป็นบุคคลเนาะเขาขอมา
ใช่ครับ
แล้วส่งไปเผื่อให้แจก ท่านอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ให้ยาย ให้คุณยายคุณตาแล้วก็ที่เหลือก็จะแจกกับ ผู้สูงอายุท่านอื่นด้วยครับ
ค่ะ
ก็มานอกพื้นที่เดี๋ยวเราก็ไปส่งที่ร้านกันครับ
งั้น เราไปกันเลยนะคะค่ะ
ไปกันครับ
มาถึงที่ส่งแล้วค่ะ กอเพชรกำลังจะเอาขึ้นไปส่ง อ่ะ ถึงแล้ว
นะครับจะเข้าไป ส่งกันครับ
ใช่
ที่นี่ก็ ราคาส่งจะถูกหน่อยแต่ก็ไม่ค่อยได้มาครับเพราะว่าก็ออกมานอกพื้นที่นะครับ
โอเค งั้น
ไปกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องคุณกอเพชรไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคมนะคะ 2565 พอดีคุณกอเพชรจะได้ไปส่งไม้เท้าให้กับสะพานบุญ ท่านไหนจำนวนเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปสอบถามดูนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ส่งให้ที่ไหนคะ
สำหรับวันนี้เป็น เที่ยวสุดท้ายของเดือนตุลาคมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประจำชุดสุดท้าย ครบ 60 ชิ้นที่จะส่งไปที่ วิทยาอิเล็กทริกเซ็นเตอร์ครับ
ค่ะ
เป็นรอบสุดท้ายแล้ว 60 ชิ้นแล้ว
รู้สึกว่าท่านนี้บริษัทหจก.วิทยานี้คือเป็นสะพานบุญให้เราต่อเนื่องเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนด้วยนะคะ
ใช่ครับ เขาจะทำโครงการเพื่อสังคม
ค่ะ
ช่วยเหลือผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็
ค่ะ
มีนโยบายที่ดีๆก็ทำอยู่ประจำอยู่แล้วครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความดีหรือว่า เป็นไม้เท้าที่ช่วยเดินของคนชรานะคะ คนป่วย ให้กับประชาชนทั่วไปนะคะ แจกฟรีด้วยนะคะ
สำหรับพื้นที่ ภาคอีสาน นครพนมสกลนครมุกดาหารหรือพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดนครพนม
ค่ะ
ถ้ามีความต้องการที่จะรับไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรี ให้ไปติดต่อขอรับได้ที่ วิทยาอิเล็กทริกเซ็นเตอร์ได้เลยครับ
ค่ะ อยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะ
นครพนมครับ
อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะ
ครับผม
ค่ะ งั้น
วันนี้เดี๋ยวไปกันครับ
ได้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ก็ไปมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมก็พูดเหมือนเดิมอีก ต้องขับขี่ระวังนะคะ ป๋ามีแอลกอฮอล์ไปไหม หรือไม่เอา ขับขี่ระวังนะป๋า ไปค่ะ เอาขาตั้งขึ้นด้วยค่ะ ขาตั้ง ขาตั้ง ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่อง คุณกอเพชรไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีนะคะ1ไลค์1แชร์เท่ากับ1บุญนะคะ ให้เท่ากับได้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ